นิยายเฟิ่งหวงไถ่ซ่าง ชื่อเดิมหว่อเตอะหวงโฮ่ว ผู้แต่งเซี่ยโหลวหนาน แปลไทย JINSIA ห้าสิบสอง เล่มที่หนึ่งบทที่สาม คมกระบี่เผยแสง ตอนที่หนึ่ง อากาศวันนี้ดีเหลือเกินท้องฟ้าสีครามเมฆขาวสะอาด ดอกไม้หญ้าส่งกลิ่นหอมแม้แต่เจ้านกขมิ้นบนปลายกิ่งไม้ยังร้องเพลงไพเราะจับใจ ทว่าหัวใจของจอมโจรใหญ่แห่งเขตเขาดำฉางอี้สงกลับอึดอัดขุ่นมัวอย่างยิ่ง ทุกคนเงยหน้าขึ้น ทำหน้าหมองกันเป็นแถวมันดูเหมือนอะไรนัก เสียงตะโกนอันทรงพลัง ดังกึกก้องขึ้นในศาลากลางของด่านเขาดำ นกขมิ้นที่ร้องเพลงอยู่บนต้นหอมหมื่นลี้นอกหน้าต่าง ถึงกับตกใจบินหนีไปในทันใด ช้างอี้สงถอนหายใจยาวอย่างจนใจ ศีรษะที่ก้มอยู่กลับยิ่งดูต่ำต้อยเข้าไปอีก ช้างอี้สงใช่เลยข้าพูดกับเจ้าก็นั่นแหละ เงยศีรษะขึ้นมา เสียงนั้นดังขึ้นอีกแทบจะในทันที ช้างอี้สงรีบยืดตัวขึ้นทันที พยายามเบิกตาโตที่เหมือนระฆังทองของตนให้กว้างที่สุด ในที่สุดก็พอจะดูมีพลังขึ้นมาหน่อย มีชีวิตชีวาจนเหมือนรูปปั้นเทพปราบปีศาจในศาลเจ้าก็ไม่ปาน เมื่อเห็นเขาท่าทางดูดีขึ้น คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังเสือในตำแหน่งประมุขของด่าน ก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ สายตากวาดไปทั่วหัวหน้าทั้งหลายที่ยืนเรียงรายอยู่ในศาลา แต่ละคนต่างก็พยายามตั้งอกตั้งใจ แข่งกันตั้งอกตั้งใจยืดอกไม่แพ้ใคร นี่สิถึงจะเหมาะเป็นลูกน้องข้า น้ำเสียงของคนผู้นั้นเต็มไปด้วยความฮึกเหิมทันที ดีมากรักษาไฟในใจแบบนี้ไว้คืนนี้ไปปล้นเงินหลวงกัน เงินหลวง ทันทีที่ได้ยินคำนี้อีกครั้ง ฉางอี้สงก็เผลอสูดลมหายใจแรงจนเกือบจะสำลัก คนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังเสือยังคงอารมณ์ดีไม่หยุด ลุกขึ้นยืนเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบที่เก้าอี้ พี่น้องทั้งหลายพวกเราถ้าไม่ลงมือก็แล้วไป แต่ถ้าคิดจะทำก็ต้องทำให้ใหญ่ ทะลวงผ่านร้อยศึกในผืนทรายทิ้งใจพักไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ศาลาทั้งหลังเงียบสนิท ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างเก้าอี้หนังเสือไอเบาเบาหนึ่งครั้ง ฉางอี้ส่งได้แต่หัวเราะฝืดๆเท่านั้น และก็ทำได้เพียงแค่หัวเราะฝืดๆเพราะคนที่ยืนเหยียบเก้าอี้ประมุขอยู่ในตอนนี้ คนที่กำลังเปล่งวาจาฮึกเหิมหมายจะออกไปปล้นเงินหลวง กลับเป็นเพียงคุณหนูตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น ใช่แล้ว คุณหนูที่ดูอย่างไรก็เหมือนลูกสาวบ้านดี ที่ดื้อดึงไม่ยอมอยู่บ้านวิ่งหนีออกมาเที่ยวเล่นชมภูเขา ล่องลอยอยู่ในโลกกว้างอย่างไร้เดียงสา แต่คุณหนูที่แม้แต่โจรภูเขายังรู้สึกเกรงใจจะลงมือด้วยคนนี้ กลับพาเพียงชายหนุ่มอีกคน ที่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยาม ก็ฝ่าด่านจากหน้าประตูจนถึงศาลากลาง ปราบหัวหน้าทั้งหลายแห่งเขตเขาดำได้รับคาบแล้วยังซัดลูกน้องไปได้กว่าครึ่ง คำว่าหายนะล้างเผ่าพันธุ์เป็นเช่นไรฉางอี้สงก็พอเข้าใจแล้ว ชางชางเจ้าสั่งให้เหล่าหัวหน้าทั้งหลายไปเตรียมการสำหรับคืนนี้ได้แล้ว ชายหนุ่มคนนั้นในที่สุดก็เอ่ยขึ้นมา และทันทีที่เขาเปิดปากผู้คนในศาลากว่าครึ่งก็แอบถอนหายใจอย่างโล่งงอก หญิงสาวที่เมื่อครู่กำลังจินตนาการถึงการนำเหล่าทหาร ไม่สิเหล่าโจรออกปล้นเงินหลวงเป็นครั้งแรกอย่างฮึกเหิมสะใจ ก็หลุดจากภวังค์หันไปมองชายหนุ่มอย่างกระตือรือร้น ได้เลยแล้วข้าต้องแบ่งหน้าที่ให้พวกเขาด้วยไหม ก่อนที่สีหน้าของฉางอี้สงจะทรุดหนักลงไปกว่านี้ เขาก็ได้ยินชายหนุ่มกล่าวว่า พวกเรายังไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์ในด่าน ให้หัวหน้าฉางเป็นคนจัดการดีกว่า เขาพูดพลางหันไปยิ้มให้อย่างอ่อนโยน หัวหน้าฉาง เจ้าช่วยจัดการตามแบบที่ทำเป็นประจำให้เถิดเจ้าว่าอย่างไรบ้าง น้ำเสียงอ่อนโยนแววตาแฝงความจริงใจเป็นคำขอร้องที่สุภาพอย่างยิ่ง ได้ ฉางอี้สงตะลึงไปครู่หนึ่ง แล้วก็เผลอเปลี่ยนท่าทีเป็นนอบน้อมไปโดยไม่รู้ตัว กำหมัดคำนับตอบรับ เชิญคุณชายสั่งการตามแต่ประสงค์ เขาเองก็กลัวกลัวอยู่ว่าคุณหนูคนนั้นจะออกคำสั่งขึ้นมา แม้ค่ายน้ำดำจะไม่ใช่สำนักใหญ่ที่มีอิทธิพลล้นฟ้า แต่คนในค่ายแต่ละคนเป็นเช่นไรมีฝีมือแค่ไหน ก็มีเพียงเขาในฐานะหัวหน้าใหญ่เท่านั้นที่รู้ชัด การลงมือคืนนี้แต่เดิมก็มีแต่ความเสี่ยง หากยังมีใครที่ไม่รู้อะไรเลยมาสั่งการส่งเดชอีก คงไม่ต่างจากหิมะตกซ้ำบนความหนาว ยิ่งเลวร้ายเข้าไปอีก แต่คืนนี้จะมีโอกาสรอดจริงๆหรือ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ชายหญิงสองคนปรากฏตัวหน้าทางขึ้นเขาของค่ายน้ำดำอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย จากนั้นก็จัดการคนทั้งค่ายได้โดยแทบไม่ต้องออกแรง ขณะที่ฉางอี้สงสิ้นหวัง คิดว่าคงเป็นยอดฝีมือจากทางการที่มาปราบโจรแน่แล้ว กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ยุติการต่อสู้แล้วยื่นข้อเสนอแทน ให้ค่ายน้ำดำช่วยพวกเขาชิงเงินหลวง ฉางอี้สงโตมาเป็นโจรภูเขาตั้งแต่เด็ก ไต่เต้าจนได้เป็นหัวหน้าใหญ่ ก็ไม่เคยคิดจะยุ่งเกี่ยวกับเงินหลวงมาก่อน ในยุคแผ่นดินร่มเย็นเช่นนี้ การปล้นชาวบ้านหรือพ่อค้าที่ผ่านทางยังพอมีทางรอด เพราะเจ้าหน้าที่บางครั้งก็ทำเป็นไม่เห็น แต่ถ้าบังอาจไปปล้นเงินหลวงที่มีทหารคุ้มกัน เช่นนั้นมีแต่ทางตายเท่านั้น ทว่าขณะนี้กระบี่ก็จ่ออยู่ที่คอเขากล้าปฏิเสธหรือ ถึงตอนนี้ก็ทำได้เพียงเดินไปทีละก้าวตามสถานการณ์ ฉางอี้สงคำนับเสร็จ กำลังจะหันหลังจากไปด้วยรอยยิ้มขื่นคืน แต่กลับมีมือหนึ่งวางลงบนบ่าของเขา ชายหนุ่มรูปลักษณ์สุภาพ เฉกเช่นนักศึกษาหนังสือผู้นั้นตบไหล่เขาเบาๆแล้วยิ้ม หัวหน้าใหญ่ไม่ต้องกังวล เรื่องครั้งนี้ข้ารับรองว่าจะไม่ทิ้งหายนะใดๆให้ค่ายน้ำดำแน่นอน เขายิ้มอีกครั้ง และจะไม่ให้ค่ายน้ำดำต้องสูญเสียพี่น้องแม้แต่คนเดียว ชายหนุ่มผู้นี้ดูเหมือนจะมีพลังบางอย่างอันประหลาด เพราะเมื่อเขายิ้มก็ทำให้ผู้คนอยากจะเชื่อใจเขาโดยไม่รู้ตัว ฉางอี้สงพยักหน้าขอบคุณคุณชาย ฉางอี้สงเดินจากไปแล้ว ช่างช่างแอบเข้ามาใกล้พลางกระซิบเสียงเบา พี่เซียวเราจะปล้นเงินหลวงจริงๆเหรอ เมื่อครู่ตอนทุกคนอยู่พร้อมหน้า นางเป็นคนที่ตะโกนเสียงดังที่สุด แต่พอคนเริ่มแยกย้าย นางกลับเป็นฝ่ายลังเลขึ้นมา ชายหนุ่มที่ยืนเคียงข้างนางมาตลอดคือเซียวฮวน เขายิ้ม เวลาเร่งรัดชาวบ้านประสบภัยรอไม่ได้ก็ต้องทำเช่นนี้ ช่างช่างร้องอ้อแล้วเอียงคอคิดนิดหนึ่งก่อนพูด มีจักรพรรดิที่ไหนบ้าง ที่ปล้นเงินของตนเองจากทางการ เซียวฮวนไม่คาดว่านางจะลากเรื่องฐานะของเขามาพูดในเวลานี้ จึงทั้งขำทั้งจนใจ มันไม่เกี่ยวว่าเป็นเงินทางการของตัวเองหรือไม่